ชื่อ The Frost Sky วันนี้ก็
เออ
EP B 0 0 จุดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ
วันนี้จะมาเล่น
โอ้ยหมวดนี้ซะด้วย
เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับซึ่งเล่นกันเป็นเพื่อนอีกแล้วครับเล่นกันเป็นเพื่อนครับ EP 4ครับเราจะเราไปที่ไหนอะไรอะไร
มึงหันหน้าทางนู้นมึงจะได้ไม่ต้องเห็นหุ่น เพราะมันขี้โกงเกินไป
สมพงษ์
อ้าย
มีตาอย่างเงี้ย
ได้ ดีนม ตอนนี้เพื่อนผมนะครับได้หุ่นอย่างโหดเลยหุ่นสีเหลือง2ตัว คุณยังไม่ได้อะไรเลยครับ
แต่กูยังไม่ได้คนสีม่วงเลยสักตัว
หุ่นสีม่วงจะได้ทำไมวะ
อะไร
<laughs>
เสียใจกับสัตว์ประหลาดเลย
ว้ายหายตัวอีกแล้วไอ้เวนนี่เอ้ยฉันต้องยอมให้ได้ เร็วๆ
เพลงอะไร มานี่เลยจะฆ่ามึง กูเคยฆ่าแม่มึงมาก่อนมึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
กูไปข้างล่างก่อน แล้วกูไม่ทันที่จะไอ้ควายฮ่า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 
เดี๋ยวทำไมกูเดินช้าปกติ มึงจะลงไปฆ่าตัวตายไงวะ ถามมาตายแล้วใช่ไหมยังไม่ได้ใช้เลย ก็ดี เดี๋ยวข้าจะตกมา มันใช้พอดีไอ้ยี่อ่ะ มึงกับพวกความไม่ได้สิ่งสัตว์ประหลาดอย่างนี้เนี่ย จะฆ่าไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยคือกูดาวโคตรนานเลยอะ
ร้อยกว่าจะฆ่าไม่ได้ไอ้กระโปรง ไอ้เหี้ยจะพูดหน่อยไม่ใช่พวกกระโปรง อยากโดนกว่าตีเนี่ยโดนตัวตะขอเสียเข้าไปทางล่างอะแสดงท้องเป็นไง ใครวะ
อุ้ยแกฆ่ามาฆ่าน้องฉันฉันเป็นพี่นะเว้ย แล้วแกเป็นใครเป็นคนแปลกหน้าไง ไม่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  Let's go Bobs
เฮ้ยไม่รู้สิทางนี้นะจะโหแน่เลย
ซ่อมมันนี้ดีกว่า จะได้แข็งแรงแล้วเนี่ยอันนี้ผมซ่อมเครื่องมาตั้งแต่30 ปีแล้วยังไม่เสร็จสักที
มันซ่อมมาอยู่เดี๋ยวมันซ่อมอะไร หนูว่าซ่อมมา30 ปียังไม่เสร็จสักทีไม่30 ปีไม่โคตรนาน
กำลังซ่อมหุ่นรุ่นพี่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเราที่แข็งแกร่งที่สุดมันกำลังซ่อมไททันที่แข็งที่สุดในโลก ต้องรีบจัดการมัน
แกเป็นใครอ่ะ
โอ๊ยแกแกไง
ฉันต้องซ่อมให้เสร็จ
ฉันให้แกซ่อมหรอกมันตัวใหญ่เกินไป
เสร็จแล้ว ฮ่าฮ่า
ไม่
ลาก่อนไอ้พวกงูหากเกิดฉันตายไป รุ่นพี่ที่แข็งแกร่งที่สุดจะปรากฏตัวขึ้นมา แกไม่รอดแน่
มึงจะไม่รอด
แกจะไม่รอดมากกว่า
โอ้จะตายแล้วเร็วๆกระสุนเต็มใช้ชิบหาย
ฉันซ่อมต่อดีกว่า จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว ซ่อมข้างในตัวมันด้วย แล้วก็ซ่อมตรงนี้ต่อ
แกซ่อมเสร็จยังฮะ
อีกนิดเดียว เสร็จแล้ว ฉันแก่แล้ว ถ้าเกิดฉันตายไป
มึงพูดเสียงเบาเกิน
โอ้โห
นั่นไงกูก็ซ่อมเสร็จแล้ว รีบพูดกันล่ะ จะไม่ยอมแพ้เรือ
ใครบ้าอามาทำปลาฉันนะต้องตายในผู้เดียว อุตส่าห์ อาจารย์ฉันซ่อมมาตั้งแต่อายุ10 ปี เพราะว่าฉันตายไปอุบัติเหตุหุ่นที่มีชื่อว่าไอ้โต๊ดเกียรติ ลาก่อนนะอาจารย์ ถึงแม้มึงจะไม่อยู่แล้วกูก็ลามึงนะกูก็จะแก้แค้นให้ด้วย
แก้แค่ครับพ่อกูไม่มีอาจารย์ด้วย
อะไรห้ามเสียอะไร
อยากกับตอนไหนกับคนเก่งๆนะครับ เอ้ย
งอไป
สไปเดอร์
นี่แกเนี่ยมันตายยากตายยินจริงๆ What ทำไมตายเองอ่ะ ฉันสอบอาจารย์ก่อนแล้วกัน
ต้องอาจารย์เพื่ออาจารย์เป็นคนไม่ใช่คุณ
ผมจะสร้างคุณที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเหมือนกัน
อะไรแก
แต่คราวนี้ ครับ ตัวแรกพองๆมันพอง
ผม
อาจจะเป็นหุ่นที่น่ารักที่สุดก็ในโลกก็เป็นได้ เอ้ยสวัสดีเพื่อนอันนี้มันตัวอะไรเนี่ยทำไมมันพองตัวอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปใกล้ก่อน
แกล้งมันฉันแกล้งมันเป็นเพื่อนมันเอ้ยสวัสดีเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ
เออใช่เราเป็นเพื่อนกัน เอ๊ะเดี๋ยวแกทำไมแกไม่แบบเหมือนไม่ใช่เพื่อนฉันเลยวะ
อ๋อจะก็ฉันเป็นเพื่อนนายไงก็จะตอนสมัยเรียนน่ะตอนป.6 อ่ะตัวฉันก็เหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้ฉันอยู่ม.6 แล้ว แกอยู่ม.อะไร
ฉันอยู่ม.5
เพื่อนฉันอยู่ม.6 ด้วยกันแกไม่ใช่เพื่อนของฉัน
อะไรไม่มีแกมีความฝันเลยใช่ไหม
แกไม่ใช่เพื่อนฉัน แกคือบรสิทธิ์ที่ปลอมตัวมาเป็นเพื่อนฉันใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่รอดแน่ เอากระสุนหมดอีก
ผู้ชนะมึงได้สิ ยิงซะแม่ง ทำไมสมกันในกันแต่นี่ระเบิดศพอาจารย์มึงแม่งนี่ระเบิดศพอาจารย์มึงเจอกันในที่โฮ